อ่ะ
大家好，我是春节二零二一学员高清晨。
วันนี้นะครับน้องๆก็จะมาล้วงไหกะปิกันนะครับ
大家好，我是创造营二零二一的学员尹浩宇。现在 we will play a game。
อืม
对，开始吧。
อ่ะ เอาละ
啊！Stop that!
อุ้ยว้าว
อุ๊ย ว้าว
What what
ตกใจได้น่ารักเชียร์นายเอ้ย โอ้โห
Two thousand years later.
我不知道啊，
Wait, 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 wait.
我可以来猜吗？
อืม เอา
我觉得这是 like wig for hair，真的吗？
วิกใช่
I don't even know.
为什么
我不知道啊。
คาถาคาถาน้องนายคาถาวิเศษ
so much hair? Take it out.
Oh, there is one more.
อ๋อ
One more.
I know it. Wait, it's like the
อืม
Oh, this is like yeah.
the dark หยา
ดัก
对对对。
boy หยา plastic like to make
ยางพลาสติก
这个这个是什么？
it's like 洗你的盘子盘子
ที่ขัดจานปะ
这是什么？
อืม
这是什么？
ว้าว
哇！
I really like this.
ทำไมวิกผมมันบางจังเลย
啊，有两个，对吗？两个东西。你好。
漂亮。
สวยนะจ๊ะ โอ้แน่นอนสิจ๊ะ อืม น่ารักเชียว
Can we introduce together?
That's okay.
อืม
Together.
One.
อ๋อ ใครชนะก็จะได้เป็นคนที่แนะนำตัวนะครับผม
Together. 二三，大家好，我们是来自泰国东厂营的
你好，
อืม
学员，我是尹浩宇。
我是高兴晨。
对，他很可爱，但是我很丑。呃， <laughs> 我我们喜欢，我喜欢吃饭，你喜欢什么？
哎，喜欢吃饭，对，唱歌，
对，他喜欢唱歌，我喜欢跳舞和
อืม
说唱。
说唱。我们来自中国，参加创造营二零二一，我希望你们可以支持我们，Please support us，我们爱你们。
อื ม
请为我们签到，
น่ารัก
记得来腾
来这视频。
视频看我们。
มีความวิกตกหนึ่ง นี่ก็เป็นการล้วงไหกะปิของน้องๆเนาะว่าแบบเหมือนกับว่าจะเข้าไปล้วงว่าแบบเอ๊ะของข้างในมีอะไรเป็นเกมสนุกๆนะครับที่จัดให้น้องๆได้เล่นกันถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนิดๆหน่อยๆให้กับน้องนายแล้วก็น้องแพทริกเด็กชายหรือชายขัวเหลินของเรานะครับ พอดูไปก็เริ่มได้ภาษาจีนแล้วเห็นไหมนอกเหนือจากการที่เขามีกิจกรรมให้ไปล้วงไหกะปิแล้ว น้องแพทริกของเราก็ยังพาเพื่อนๆเล่นไพ่จ้ะไพ่อูโนตะดุงตะดุงตะดุงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาจริงๆนะนี่ก็แอบคิดว่าน้องแพทริกอ่ะควรจะเอาวัฒนธรรมการเล่นไพ่ของไทยไป <laughs> ปูเสื่อเตรงแล้วก็มีไพ่โพดำโพแดงเออบางคนก็อาจจะร่ำรวยจากการเล่นไพ่ก็ได้นะครับผมอูโน่มันก็เป็นอะไรที่ผ่อนคลายก็ถือว่าเอาจริงๆนะบรรยากาศข้างใน การฝึกการแข่งขันนะมันก็ค่อนข้างมีความตึงเครียดอยู่แหละ ก็น้องๆทั้งคู่ก็จะคงได้รับรู้แบบเหมือนกับว่าดีตั้งแต่แบบอยู่ที่ไทยก็คือมีการฝึกอยู่ที่ค่ายที่ไทยความกดดันต่างๆนานาเนี่ยครับพอไปอยู่ที่นู่นน้องก็เลยพยายามที่จะผ่อนคลายแล้วก็ relax ให้กับเพื่อนๆ ก็เป็นภาพที่ทุกคนได้เห็นเท่าที่เห็นนะ น้องนายคือเป็นคนที่แบบจะ joy มากเลยในการแข่งขันเป็นคน healing ให้กับเพื่อนอะไรอย่างนี้ และนอกเหนือจากนี้นะครับสองหนุ่มนอกจากการที่เขา relax นะครับเขาก็ยังมีการร้องเพลงไทยในรายการด้วยครับผมในช่วงเวลาว่างของเขาครับ
การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้
ฉันและเธอคือการเรียนรู้
การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ
คือความเข้าใจ
เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ
กล้องคือมุมเหมือนแบบมุมแอบถ่ายมากอะ
ได้ จำได้ไหม ในสิ่งนั้น
อืมน่ารักเนาะพอเวลาเขาอยู่ด้วยกันก็เป็น moment ที่แบบน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยครับอ่ะนอกเหนือจากเพลงการเดินทางเราไปดูอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงไทยที่อยู่ในรายการกันดีกว่า และนั่นก็คือเพลง
ปลอบใจตัวเอง
ตัวเอง
แต่ฉันมาไกลเกินย้อนไปเหนื่อยแทบไม่ไหว这是
เกินย้อนไป
it is like 没关系
หืม หลิงโม
It's fine because I have gone so far I cannot do anything.
่ อื ม
第三种情况，在 K T V 里有人唱的特别难听，还一直唱。
น้องๆมาเล่น เกมกันนะครับ
I'll sing We can't stop
ไมลิเซ รัสหนึ่ง
and we won't stop.
อื
Alright, Spanish alright.
ม น้องนายเราก็ร้องเพราะมาก อยากให้น้องได้โชว์ร้องจริงๆ คือวันนี้มีโอกาสได้ไปเห็นบางสิ่งบางอย่างในการร้องของน้อง ก็เลยอยากให้แบบกับว่าถึงคิวของน้องแล้วว่าแบบเออน้องควรจะได้โชว์ในแบบสิ่งสิ่งนี้นะครับ แล้วก็คือวันนี้นะครับน้องนายแล้วก็น้องแพทริคนะครับผมก็ไปทำงานกันนะจ๊ะ ซึ่งแว่วๆมาว่าเหมือนน่าจะไปถ่าย magazine สักอย่างนี่แหละครับผมไปถ่ายเป็นแฟชั่น ก็คือลุคของน้องวันนี้ออกมาเหมือนกับว่าแต่งก็คือเหมือนนัดมาด้วยกันอะคือมีความแบบสีขาวดำอย่างเงี้ยเป็นเสื้อสีขาว แล้วก็มีตัวข้างนอกเป็นสีดำอย่างเงี้ย อืม เหมือนมากันทั้งคู่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ก็คือหล่อทั้งคู่แหละ แล้วก็นี่ก็จะเป็น schedule แล้วก็ตารางนะครับผมในการออกอากาศในอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็คือวันเสาร์นี้ก็คือวันนี้แหละ จะมีการออกอากาศ อี พี สี่ นะครับในช่วงหนึ่งทุ่ม แล้วก็ใน อี พี ที่จะถึงนี้ก็คือ อี พี ห้า นะครับ เนื่องจากว่า อี พี สี่ อ่ะ ไทม์ไลน์ของมันไม่ได้แบบมากเท่าไหร่ ก็จะใช้การออกอากาศเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น ก็คือถ้าสมมติว่าเป็นพวก stage ที่มีระยะเวลาหรือ airtime ในการออกอากาศนานอย่างเงี้ย ก็จะแบ่งเป็นสอง part จะเป็นวันพุธกับวันเสาร์ airtime มันไม่ได้แบบเยอะเท่าไหร่ก็จะเป็นแค่หนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ดูกันหอมปากหอมคอ แล้วก็มารอลุ้นครับว่าใน อี พี ห้า เนี้ยน้องจะสามารถที่จะได้เข้าไปสู่ next step ต่อไปของรายการได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็แว่วๆมานะครับใน อี พี สี่ ก็คือ อี พี นี้ spoil นิดนึงนะครับ น้องๆนะครับจะได้นำเพลง Dream Song นะครับไปแต่งใหม่ในแบบฉบับของตัวเอง บางคนก็จะมาเหมือนกับว่าเฮฮาปาร์ตี้มาแบบอ่ามาขำมาแบบโยโย่อะไรอย่างเงี้ย ส่วนบางคนก็จะมาในแนวของมาแบบซึ้งๆ มาเล่าเรื่องของการเดินทางการไปด้วยกันของพวกเขา ก็จะมีการนำวัฒนธรรมจีนแล้วก็วัฒนธรรมต่างชาตินะครับ มาผสมมา mix รวมกัน ก็รอติดตามแล้วก็รอดูนะครับ แล้วก็ คงเห็นแล้วแหละว่าใครได้เป็น center แล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีของเรานะที่น้องแพทริกก็ได้เข้าไปอยู่คลาส A เรียบร้อยอย่างที่ทุกคนเห็น แต่ว่า อี พี ที่จะถึงนี้นะครับ เราจะมาดูดีกว่าว่า เพราะเหตุใดและเพราะทำไมน้องถึงได้เข้าไป แล้วก็น้องนายของเราก็ได้เป็น center ในอาร์มคลาส B ด้วย อืม ดีจริงๆนะครับ ก็ฝากติดตามน้องๆด้วยนะครับผมน้องนายแล้วก็น้องแพทริกเขาแบบตั้งใจมากๆเลย เดี๋ยวจะมีคลิปคลิปหนึ่งมาเล่าให้ฟังว่าแบบ ทำไมถึงควรจะสนับสนุนน้องๆทั้งสองคนนี้ แล้วสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ enjoy กับช่วง สองศูนย์สองหนึ่ง หรือก็ช่วงเจ้าหญิงเออร์ลิงนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย